สวัสดีจ้า แกงมะละกอจ้า เริ่มจากใส่พริกลงไป น้ำปลาร้า ผงนัว น้ำปลาจ้า ใส่เนื้อหมูที่เตรียมไว้ ตามด้วยปลากระป๋อง เติมมะขามเปียกลงไป น้ำเดือดแล้วให้ใส่มะละกอลงไป รอให้เดือดแล้วใส่ข้าวคั่วลงไป ชิมรสชาติที่เราต้องการ พอได้รสชาติที่เราต้องการแล้วให้ใส่ใบแมงลักลงไปเลยจ้า ปิดไฟตักใส่ถ้วย ไปทานพร้อมๆกันเลยจ้า